สวัสดีค่ะ วันนี้เจนพามาเที่ยวคาเฟ่ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ คาเฟ่เนี้ยอยู่ห่างจากบ้านเจนแค่ 8 นาทีเองนะ แต่ว่าเจนก็เพิ่งรู้จักนะคะ เป็นคาเฟ่อยู่ที่ชะอำริมทะเลนะคะ นอกจากคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารแล้วค่ะ ที่นี่ก็ยังมีห้องพักไว้บริการด้วยนะ ใครที่อยากนอนริมทะเลคาเฟ่สวยๆ ห้องพักเขาก็จะเป็นสไตล์รถบ้านนะคะ ร้านเขาจะแต่งเป็นธีมสีเหลืองนะคะ ธีมสีเหลืองมันให้บรรยากาศแบบ สนุกสนุกสดใสร่าเริงแบบนั้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยิ่งเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าช่วงปลายปีนะคะ เขาจะแต่งเป็นธีมคริสต์มาสคือเขาแต่งได้น่ารักมากๆเลยนะคะ พ็อปแน่นพ็อปเต็มนะคะ แล้วก็ยิ่งแบบตุ๊กตาที่เขาเอาไปปักบนพื้นทรายอะค่ะ มันพอดีกับตัวเด็กมากเลยนะ พอเด็กไปเล่นไปยืนแล้วมันแบบน่ารักสุดๆเลยนะคะ น้องอุลาบก็คือชอบมากเลยนะคะ
เออสวยไหม สวยไหม อุลาครับ เดินมานี่ลูกมา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่ะแม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม แม่อุ้มแม่อุ้ม แป๊บเดียวแม่ติด โบก่อน
ร้านเขาจะเปิดประมาณ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะคะ แต่ว่าเจนแนะนำมาช่วงเย็นค่ะ ก็คือประมาณ 4 โมงเย็นไม่เกิน 6 โมงเย็นนะ เป็นช่วงที่อากาศไม่ร้อนเกินไป ไม่หนาวเกินไป แล้วก็ลมกำลังดีค่ะ เมนูทางร้านก็ค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ เครื่องดื่มเยอะมาก เค้กเบเกอรี่ก็เยอะนะคะ แล้วก็เป็นพวกอาหารตามสั่งกับข้าวค่ะ
ซ้ายลูกซ้าย เล่นได้แต่ห้ามกินนะ ได้ค่ะได้ มียำอะไรบ้างคะ มีแค่สองอย่าง งั้นเอาหมูสับรวมมิตรก็ได้ค่ะ ห้ามกินนะ อุลาฟนี่ลูก นี่ดูพี่หมี พี่หมี
คาเฟ่นี้ตอนกลางวันเขาจะปล่อยน้องเป็ดออกมาเดินเล่นด้วยนะคะ มันจะแบบว่าเป็น feel แบบเป็ดกับคาเฟ่สีเหลืองกับชายทะเลมันน่ารักมากๆเลยค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงลูกเดี๋ยวเราเข้าก่อน
เราก็สามารถให้แบบน้องๆหรือว่าลูกๆหลานๆมาเล่นกับเป็ดได้เลยนะแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับเป็ดได้เลยค่ะ แต่ว่าเจนมาช่วงเย็นทำให้ไม่เห็นน้องเป็ดนะ เขาจะเก็บเข้าไว้ในคอกแล้วค่ะ เจนก็ปล่อยน้องอูลาฟเดินเล่นกับทรายเลยนะคะ ทรายมันแบบนิ่มอยู่แล้วเนาะเจนก็เลยไม่ได้ใส่รองเท้าให้น้องนะคะ น้องชอบซานตาคลอสมาก ไปจับซานตาคลอสใหญ่เลยนะคะ
มาอุลาฟเดินมากับแม่มาเร็ว ไม่ลูกมา มาเดินเข้ามากับแม่แล้วมาหาต้นคริสต์มาสแล้ว
พาลูกเล่นทะเลเลยนะ
เล่นน้ำเลยอะเหรอ
ไม่ไปเล่นแถวชายแถวเนี้ย
เดี๋ยวแม่ย้ายกล้องก่อนดีกว่าอุลาฟ อุ้ยน่ารักจังเลยใครอะ หล่อจัง หล่อจัง ไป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  ไป ว้าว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 
วิวดีบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆ เจนมาตอนเย็นท้องฟ้าสวยมาก แดดคือแบบไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มืดเกินไปค่ะ เจนมาประมาณ5โมงกว่าๆประมาณเนี้ยค่ะ ทะเลสวย ท้องฟ้าสวย คาเฟ่เขาอยู่ติดกับชายทะเลเลยนะคะ ก็คือสามารถเดินลงมาจากคาเฟ่เพื่อว่ามาที่ชายทะเลได้เลยนะ
โอลาฟส่องกระจกไหม โอลาฟครับ มีกระจกให้ส่องด้วยปะ นี่ เราไปส่องกระจกกันอุ้ยหล่อจังเลย
ร้านนี้คือมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ คือ แพนกล้องไปอ่ะ 360 องศา คือแบบสามารถถ่ายรูปเล่นได้ทุกจุดเลยค่ะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นพวกแบบคล้ายๆกระดาน surfboard อะเขาเอามาเรียงๆกันอะน่ารักมาก
โอ้โหเต้นใหญ่เต้นใหญ่ โอลาฟเต้นเหรอคะ อ๋อเห็นที่
หลังจากเดินเที่ยวเล่นในคาเฟ่เสร็จแล้วเจนก็มารอทานอาหารนะคะ ช่วงที่เจนมาคนไม่เยอะเท่าไหร่ทำให้รอไม่นานเท่าไหร่ค่ะ โต๊ะที่เจนนั่งจะไม่ได้ติดทะเลนะคะ เพราะว่าเจนสั่งอาหารไปเยอะค่ะ เลยต้องนั่งโต๊ะใหญ่จะอยู่เป็นโซนด้านในไม่ได้ติดทะเลค่ะ แต่ก็สะดวกสบายเพื่อนๆโต๊ะใหญ่ค่ะ
อันนี้มันเก้าอี้เด็กปะเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม เปิดฝาให้หน่อยเจนเอาขวดทิ้งขวดมันเปิดละอย่าโดนขวดนะเทใส่ให้นะ
ก็ไว้ตรงนั้นแหละ
เอา
เผื่อแก้วหกมา
เอ้า กดอัดเฉยเลย
ตัวที่เจนนั่งจะอยู่ติดกับเล้าเป็ดเลยนะคะ ช่วงเย็นน่ะเขาจะเก็บเป็ดไว้ในเล้าแล้วนะคะ ส่วนใครที่แบบอยากเห็นน้องเป็ดมาเดินริมทะเลกับคาเฟ่สีเหลืองนะคะ เจนแนะนำมาช่วงกลางวันค่ะ เขาจะปล่อยเป็ดออกมาเดินน่ารักมากๆเลยเพื่อนๆ เด็กๆก็ไปเล่นกับเป็ดได้นะ หรือว่าใครถ่ายรูปก็คือไปได้เลย
ครบแล้ว นี่ Family ถึงแล้วพ่ออยู่ในกล้องด้วย พ่อเข้ามาหน่อย Family
กับข้าวเจนสั่งไปจะมียำวุ้นเส้นรวมมิตรนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหมูทอดกระเทียม ผัดผงกะหรี่ทะเล แล้วก็มีเป็นต้มยำรวมมิตรนะคะ เราก็จะมีไก่เกาหลีอีกอย่างนะ แต่ว่าลืมถ่ายน้ำแข็ง โค้ก แล้วก็ข้าว1ถุงนะคะ
ตอนกลางคืนเย็น
ค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จเลยเนี่ยประมาณ 1,490 ค่ะ
มา แม่ป้อนมา
แต่แลกกับบรรยากาศแล้วก็คุ้มนะคะเพื่อนๆ
แล้วครับ เก่งจังลูกแม่ เออ เกาะไว้ อุลาพ่อถ่ายเราเร็ว ยิ้มไหม อ่ะนี่อ่ะแม่ช้าแม่ช้าแม่รู้ มันหิวเยอะอะแม่
ถ้าใครมาช่วงเย็นประมาณ6โมงเย็นขึ้นไปนะคะ เจนแนะนำ พกยากันยุงของเด็กเล็กมาด้วยนะคะ แต่ว่าทางร้านก็บริการดีมากค่ะเพื่อนๆ มียากันยุงให้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นสำหรับผู้ใหญ่นะคะ แต่ของเด็กอะเราต้องเตรียมมาเองอยู่แล้วนะ
ไป
ทำไมมันไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ
เล่นกับแม่ วึบ ปล่อยเดินไหม
ไม่
อ่ะ
ตอนนี้น้องอุลามก็เริ่มง่วงนอนแล้วนะคะ เพื่อนๆ เจนก็จะพาลูกกลับบ้านไปนอนแล้วค่ะ แต่บ้านอยู่ใกล้ๆคาเฟ่ค่ะ ประมาณ8นาทีเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนให้ดูอีกนิดนึง ก็ไฟจะสวยนะ จะสวย จะรู้สึกว่ามันสวยกว่าในกล้องนะ เขาติดไฟตอนกลางคืนเยอะอยู่ค่ะ ก็เป็นแบบนี้เลย มีซานตาคลอสตัวใหญ่ด้วย ติดไฟแล้ว มีพี่หมีด้วยนะคะ แล้วก็มี snowman เลย ติดไฟแล้วด้วยค่ะ เด็กชอบมากเลยนะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ